ชั่วโมงที่สองครับคุณผู้ชมครับแน่นอนอยู่กับสยามเด็กเล่นรูปแบบใหม่ฮะและเจเล่บิวตี้ผสมเกลือแร่และคอลลาเจนสดชื่นอยู่ท้องคลายเหนื่อยนะครับชั่วโมงที่สองแบบนี้ครับได้เวลาของแขกรับเชิญของเราวันนี้จะมาพูดคุยในรายการพร้อมกับซิงเกิลใหม่ของเขาและนี่คือรายการที่เขาจะต้องจดจำวันนี้แขกรับเชิญของเราครับเป็นหนุ่มหล่อน่ารักนะฮะสนใจแต่พี่เขาอยู่ตอนนี้ต้อนรับไปดีกว่าครับคชานนทนันท์ครับสวัสดีครับคชาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เมื่อกี้พี่ให้ดูรูปพี่ไปแล้วนะเดี๋ยวพี่ขอดูรูปในมือถือ Kacha บ้าง
อืม
<laughs> อย่างอย่างนั้นเลยเหรอ
เออ
อย่างนั้น
ตรงๆอ่ะ
นี่นี่คือเรียกดูแล้วเหรอ
ใช่นี่คือให้ดูไปแล้วเดี๋ยวพี่ขอดูรูปของ
ดูแล้ว
อ๋อเอาเอาเอาตั้งงั้นน่ะ
ใช่ใช่ เออวันนี้ต้อนรับคชาครับในรายการของเราเปลี่ยนรูปแบบใหม่
ครับ นะฮะ
เออ
นะเคยมาในรูปแบบเก่าๆหลายๆครั้ง
ใช่
แล้วทำให้คชาจดจำ
จำ
วันนี้คชาก็จะจำเหมือนกัน
ยังจำอยู่
ยังจำอยู่
จำอยู่จำอยู่
รูปแบบใหม่คือชั่วโมงแรกนี่แจกของรางวัล
เออ
ชั่วโมงที่สองพูดคุยกับศิลปินอย่างเดียว
แต่ไม่มีเล่นเกม
ไม่มีเล่นเกม
ไม่มีแข่งเกมแล้ว
ไม่มีแข่งเกม
ก็นั่นหมายความว่าเราในเกมเนี่ยเราจะไม่มีการเล่นเกมปะทะอะไรกันอีก
ครับ อ่า
ใช่
แล้วนอกเกม
แต่พี่อยากถามว่าคชา
<laughs> ครับ
อยากเจอกับพี่ไหม
อยากเจอกับพี่ไหม
เออ นี่คือเทปพิเศษที่จัดให้เฉพาะคชาคนเดียวปกติเราไม่มีเล่นเกมกับศิลปินแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
เราจะไม่เล่นแล้วนะฮะคุณผู้ชมแต่วันนี้เราแค่ถามว่าคชาอยากเล่นไหม
พี่อยากให้คชาเป็นคนแบบได้เลือกบ้าง
เออ
ได้เลือกบ้างเหรอ
เล่นไหมล่ะ
ปกติเราเลือกเกมให้คชาเล่น
อืม
คชาจะเล่นไหมก่อนที่จะพูดโปรโมทซิงเกิลเล่นไหมล่ะ อืม เล่นไหม
เล่นอะไรเหรอ
เล่นเหมือนที่พวกเราเคยเล่นกันนะ
เอา ใช่ใช่เล่นกันที่เราสนุกสนุกกันอ่ะ
อืมเจ็บนะ
<laughs> คนดูชอบ
คนดูชอบแต่เจ็บ
<laughs> ทำไมคิดว่าตัวเองจะแพ้ตลอดแล้ว
อะไรนะครับ
มันต้องมีสักครั้งที่ชนะสิวะ
เอางี้เอางี้เอางี้
ยังไงยังไง
นั่งคุยไปก่อนเดี๋ยวให้เวลาคิด
อ่า อ่า
ให้ให้ตัดสินใจก่อน
เออให้เวลาคิด
นะเอ้า
แต่ว่าตอนนี้พูดถึงซิงเกิลใหม่เพราะว่า
ครับ
ให้เกียรติมา premiere ในสยามเล่นด้วย
ครับผม
ครับ
นะฮะซิงเกิลใหม่ชื่อว่า
แล้วแต่จะคิดพี่
แล้วแต่จะคิดตอนแรกเราเห็นโปสเตอร์
ครับ ครับ
แล้วมันดูแบบมันดูอบอุ่นมาก
ครับ
เออ
เราคิดว่าเอ๊ะซิงเกิลใหม่ของคชาจะยังเป็นเพลงช้าหรือเปล่าดูอบอุ่นอบอุ่นหน่อยหรือ
เออ
อืม
เปล่า
เออ
แต่ปรากฏว่าเป็นเพลงแบบ medium medium
มีเดียม
มีจังหวะละเออนะฮะ
ครับ
เพลงนี้เนื้อหามันเกี่ยวอะไรอ่ะ
แล้วก็ อืม
เนื้อหามันเกี่ยวกับ เรื่องแอบชอบเหมือนเดิม
แอบชอบอีกแล้ว
แอบชอบอีกแล้วแต่มันอยู่ที่มุมมองที่เรานำเสนอ
ฮะ ครับ
บางครั้งการที่เราแอบชอบเราก็ต้อง
อืม
ผมต้องใช้ไมค์พูดไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องแกมีไมค์แล้ว
ผมไม่ต้องเหรออ๋อผมมีไมค์แล้วเหรอ
พวกพี่ยังไม่มีไมค์
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดสมมุติเขามาถามก็เลยเอ้ยแล้วแต่จะคิดเงี้ยเหรอ
ก็มันแล้วแต่เราจะคิดว่าเราจะคิดกับเธอแบบไหนมันเป็นสิทธิ์ของเราอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
พี่ผมยังไม่คันหัวนะ
วอร์มวอร์มไหมวอร์มวอร์มวอร์มก่อนวอร์มก่อน
วอร์มเหรอวอร์มเหรอ
ให้ให้นวดไว้ตัดสินใจว่าจะเล่นไม่เล่นอืมอืม
อ๋อ
อืม
คือนี่คือเนื้อหาของเรายังคงแอบชอบอยู่
ครับ
นะฮะแล้วก็เราก็เออแล้วแต่เราจะคิดบางทีเราอาจจะชอบบางทีเราอาจจะไม่ชอบอะไรอย่างนี้
ใช่ ก็คือแบบแล้วแต่เราจะคิดอะขอให้แบบ
เออเออ
ขอให้เราได้มีโอกาสได้คิดเถอะ
ทำไมถึงชอบทำเพลงแอบชอบ
ทำไมถึงชอบทำเพลงแอบชอบใช่ไหมครับ
เออ
เออ
ผมว่ามันเหมือน มันเหมือนลายเซ็น
อืม
มันเหมือนลายเซ็นของเรา
ฮะ อืม
เราก็อยาก ก็เรียกว่ายังไงอ่ะพอเหมือนลายเซ็นของเราเราก็อยากทิ้งไว้แบบเอ้ยอีกสักเพลงนึงว่าเอ้ยคนจะจำได้ว่าอ๋อเพลงแนวนี้มาคชาว่ะ
อืม ครับครับอืมอย่างนี้นี่เอง
ครับ
ก็เลยเป็นลายเซ็นของ Kacha
ครับ
แล้ว
เออสักวันจะชอบไหม
หืม
สักวันจะมีชอบเลยไหมไม่ต้องแอบอ่ะ
มันก็ต้องมีสิ
อ่า
อืมและอย่างนี้
ครับ
นะฮะพอเป็นตัวแทนของเพลงแอบชอบเพลงเศร้ามากๆแล้วเนี่ย
ครับ
ครับ
มีคนเริ่มถามไหมว่าอยากให้ Kacha
โอ้โห เฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอ ให้ผมได้ถือบ้างอะไรบ้าง
เอา
มีคนคิดถึงเพลงแบบอื่นๆก็เฮ้ย
ฮะ เฮ้ย
ครับพี่
ให้ซะยาวเชียว
มีคนคิดถึงเพลงแบบแนวอื่นๆของ Kacha บ้างไหม
มีมีถาม
อืม
Kacha
ครับ
มีไมค์หรือยัง
มีไม่เป็นไรผมมีไม้แล้ว
อ๋อ
ไม้นี่ผมติดอยู่เนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
ก็มีมีแฟนๆเคยถามผมเคยอ่านในทวิตเตอร์เหมือนกัน
ครับ
อืมอืม
ว่าเอ้ย ทำไมมีแต่เพลงที่แบบดูอกหักดูแบบไม่สมหวัง
อืม
เออ
เลยจะมีเพลงรักกับเขาบ้างไหม
เออ
ถามมาอย่างนี้
เออเออ
ใช่และเราอยากตอบเขาว่า
เราอยากจะตอบเขาว่าถ้ามีโอกาสเราก็จะทำแต่ตอนนี้เรายังรู้สึกว่าเราสนุกกับเพลงแบบนี้อยู่
เออ
เออ
เราคิดว่าเราน่าจะ เราน่าจะมีอีกหลายๆมุมมองเกี่ยวกับเพลงแบบนี้ให้ได้ฟังกันก่อน
อ่า
มีความรักไหมมีความรักไหม
มีความรักต้องต้องมีสิ
เออมีมี
มีมีมี
มีแบบแอบชอบเงี้ยเหรอ
มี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 เคยมีเคยมีครับ
เหรอ อ๋อแล้วถ้ามีแฟนเลยอย่างเงี้ยก็จะทำเพลงออกมาอีกในรูปแบบหนึ่ง
ผมว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องมีแฟนไม่มีแฟนพี่มันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะนำเสนออะไรมากกว่านะตอนในแบบสิ่งที่เราต้องการจะแบบนำเสนอออกไปตอนนั้นจริงๆสิ่งที่เราอยาก
อืม ในรูปแบบไหน อืม อืม Kacha ชอบผู้หญิงแบบไหน
ชอบผู้หญิงแบบไหนชอบผู้หญิงแบบ
สเปคสเปคคุณอะ
Asian Asian
เออคนในเอเชีย
อืม
ใช่
ไม่ใช่แบบมาโครงใหญ่มาเลย
ไม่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 
เอาหัวเด็ก
พี่ตุ๊กกี้ไงพี่ตุ๊กกี้หน้าเอเชียมาก
เอเชียไทยมาเลย
ตัวเล็ก
อืมสเปคไหม
สเปคเอเชียมาก
สเปคไหม
มีมีมีสูงสูงกว่านี้ขึ้นมาหน่อยได้ไหม
เอาสูงกว่านี้ขึ้นมาหน่อย
สูงกว่านี้พี่ตุ๊กกี้
อืม
พี่จอยชวนชื่น
อ่ะพี่จอยได้
อืม
ได้ไหมได้ไหม
มีมีมีสูงไปสูงไป
อืม
สูงมาเอากดลงมาหน่อย
กดลงมากดลงมาหน่อย
กดลงมาอีก
กดลงมาหน่อย
เออ
อ่าคิด
เอ่อ
เออ
ทันไหม
ชมพู่ก่อนบ่ายอะ
โอ้ก็ได้วะ
<laughs> เราอะก็ได้แต่เขาอะไม่ก็ได้กับเราแล้ว
ไม่ไม่ได้เหรอ
ใช่ใช่
เอ อ
เออเออ
ทีนี้
ครับ
นะฮะพอพูดถึงเรื่องของเพลงแล้วพอจะรู้แล้วว่าเป็นตัวแทนตัวแทนของเพลงที่แอบชอบน่ารักน่ารัก
ครับ
ฮะ
นี่เรื่องของการแต่งตัวบ้าง
ใช่
ครับ
เพราะว่า Kacha เนี่ยพักหลังจะมาพร้อมเน็กไทเริ่มเริ่มเป็น character แล้ว
อืม มีสไตล์มีสไตล์
เกี่ยวไหมว่ามันต่อเนื่องมาแบบ คิดว่าแต่งตัวแบบนี้แล้วเออมันมันดูเข้ากับเราดี
เออ มันเป็นทางของเรา
ผมว่ามันก็เป็นสำหรับเน็กไทผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่ง prop ที่แบบเฮ้ยพอแต่งเข้ากับชุดคอนเซ็ปต์แล้วมันก็โอเคมันก็ดูดี
อืม
เออ
หรือบางครั้งแบบพอเราใส่บ่อยๆแล้ววันหนึ่งเราไม่ใส่ขึ้นมา
อืม
มัน
มันรู้สึกแบบหวงๆนะ
มันก็โล่งอะเวลาเราแบบ
เออ
ใส่เชิ้ตแล้วไม่มีเน็กไท
คือเคยชินเคยชินพอใส่ปุ๊บแล้วก็ติด
ใช่ครับ
แล้วนี่ก็มาในชุดคอนเซปต์ใหม่คือแบบหน้าฝนด้วย
ครับ
มีชุดกันฝนแล้วก็กางเกงขาเต่อกลัวน้ำท่วม
ใช่ใช่ใช่ที่ไหนเรา
อ้าวอ้าวอ้าว
นา นา นา
สะกิดต่อมแล้วเว้ยมีมีสะกิดเดี๋ยววันนี้มีเล่นเดี๋ยววัน
นา ลองดูพี่ว่าลองดู
มาสิ
เดี๋ยววันนี้มีเล่นโอูเคเดี๋ยววันนี้มีเล่นแน่ๆแหละก็โอเคได้
พี่ว่าลองด
Kacha นะฮะเออนี่คือชุดคอนเซ็ปต์คุณ
คอนเซปต์ครับ
สำหรับซิงเกิลใหม่
ใช่
ซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลที่เท่าไหร่แล้วอะ
สี่ครับ
สี่
อืม
ที่จะทำอัลบั้มเต็มไหม
ก็คิดเหมือนกัน
อืมมีวางคอนเซปต์อัลบั้มอะไรอย่างงี้ไว้ปะ
คอนเซปต์อัลบั้มตอนนี้ยังฮะเราเรา
ยัง
เรา มี เขาเรียกว่ามีโปรเจกต์
อืม
เกี่ยวกับซิงเกิลต่อต่อไปอยู่ในหัวเรามากกว่าแต่
เหรอ
วางเต็มๆยัง
แล้ว
เออ
แล้วจะรวมกับเต๋าไหม
เออ
รวมหมายถึงยังไงครับ
ก็คือรวมกันอ่ะ
เออ
สมมติว่าเพลงเราครบหกเพลงแล้วเ
ครับ
เออ
พลงเต๋าครบหกเพลงแล้ว
อ่ะรวมเป็นอัลบั้ม
เอามารวมกันเป็นอัลบั้ม
เต่าชาเต่าชา
มันจะได้มีโปรเจกต์อะไรร่วมกันอย่างเงี้ยเคยมีแผนๆอย่างงี้ไหมเพราะผมเชื่อว่าแฟนๆหลายคนคงคงอยากให้เป็น
เออ เออ รอ
เออ ผมไม่ได้เคยคิดไว้เลยแต่พี่บอก
เออ
เออ
มามันก็ถือว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งช่องทาง
ไซส์อ่ะหน้านี้ปกฝั่งนี้เป็นของ Kacha
เออ
อ่า
ปกฝั่งนี้เป็นเต๋า
มาอีกปกหนึ่งเป็นของเต๋าอ่า
เออข้างในมีแต่เพลงของ Kacha
ใช่
อ่ะ
เพลงอะไร
<laughs> ไม่ใช่ละ
เต๋า เต๋าเป็นแขกรับเชิญบนปก
วาย
นี่ไอ้บ้า ต้องมีเพลงสองคนสิ
เออ อ๋อมีสองคน
อ่า
เออ
เออเออ
ไม่ไม่
คิดไหมคิดไหม
แฟนๆคงน่าจะชอบ
ไม่ได้เคยคิดไว้แต่พี่พอพี่บอกมามันก็เออเห็นภาพ
มันก็โอเคเพราะ
อืม
มันก็โอเค
ว่าสนิทกันอยู่แล้ว
ครับ
อืม
เออทำไมไม่ชวนเต๋าให้ปั่นจักรยานบ้างอะ
ไม่ไป
เต๋าให้ปั่น
ไม่ปั่น
ส่วนเต๋าเตะบอลอย่างเดียว
เตะบอล
เออ
ครับ
แล้วชวนตาชวนชาไปเตะบอลไหม
ผมเตะอยู่แล้ว
อ๋อเตะอยู่แล้วทำไมคุณถึงชอบปั่นจักรยาน
ครับผม มันได้ออกไปดูโลกกว้าง
อืมก็ขับรถไปก็ได้นี่
แล้ว ขับรถไปเราก็จะผ่านทุกอย่างไปอย่างรวดเร็วไงพี่
อ๋องั้นก็เดินไปดิ
เดินก็ช้าไปจักรยานเนี่ยกำลังดี
อ๋อ โอเคโอเค
อืม
ก็ไม่มีไรไม่มีไร
<laughs> ไม่มีไม่มีนะ
อ่ะคุยกันมาสักพักแล้วนะครับ
ฮะ
ตกลงเล่นไม่เล่นนะ
อืมเทปพิเศษเลย พิเศษพิเศษเลย
เล่นไม่เล่นเหรอ
อืม ไม่มีกองทันการอะไรอ่ะเป่าฉุบรู้เรื่องไปเลยทีเดียว
อืม
มา
รู้เรื่องเล่นอ่ะเอากี่เป้า
มา เป้าเดียวเลย
เฮ้ยมันมีแค้นนะไม่ได้ถ้าเกิดโดนนี่ไม่มีโอกาสล้างนะ
ก็ โดนก็ต้องยอมรับว่าโดน
จะไม่มีแบบไม่มีแบบเฮ้ยผมขอคืนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
ไม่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 
ช่วงหน้าพบกับไทยไฟท์ในสยามเด็กเล่นครับนะฮะ
ครับ
เป้าเดียวจอด ดูว่าใครจะโดน
ไม่ต้องสืบว่าวันนี้ไทยไฟท์ของเรานะครับใครปะทะกับใครเขามีฝากรอยแค้นกันไว้ตั้งแต่ไฟท์ครั้งก่อนนะฮะแน่นอนครับฝ่ายน้ำเงินคชานนทนันท์ฝ่ายขาวขาวเขียวด้วย <laughs> เจ้าไรแดกแจ็คไรเดอร์เดี๋ยวเจอกันเบรกหน้าฮ่า
หลังงานนี้ครับของ One Way Ticket ครับกับเพลงเนิบเนิบช่วงหน้าไทยไฟแจ็ค Kacha
วันนี้ครับสยามเด็กเล่นเปิดโอกาสให้น้องๆแฟนเก่าของ Kacha ครับได้มีโอกาสพูดคุยกับ Kacha ถามคำถามกันสักนิดหนึ่งอ้าวใครอยากถาม
ครับ น่ะ
Kacha ครับศูนย์ สอง หก หก สอง สี่ หนึ่ง สาม เก้าโทรเดี๋ยวนี้เลยนะ
นอกจากแฟนๆนะครับของ True Music ทั่วประเทศจะสามารถพูดกับ Kacha ได้แล้วนะครับ
ครับ
ครับ
จริงๆแล้ววันนี้ก็มีนะฮะผู้โชคดีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับของ Kacha เนี่ย
ใช่
ได้มีโอกาสชมพรีเมียร์
ครับ
เอ็ม วี พร้อม Kacha ด้วยที่
ครับ
ครับ
ด้านล่างสตูดิโอของเรา
ใช่
ครับ
นะครับแล้วที่สำคัญก็ยังได้ดูรายการสดๆแบบห้องแอร์เย็นเจี๊ยบของพวกเราเ
เออ
ถูก
ใช่ใกล้ชิดกันเลยอ่ะห่างกันแค่เนี่ย
ออ เอ อ
ปูนกั้นเอง
หาแค่ปูนกัน
เออ
อยากรู้ไหมว่าอานุภาพของแฟนคลับคชาเนี่ย
อืม เออ
มันกระหึ่มขนาดไหน
อ่ะให้กรี๊ดไหมล่ะ
เอาเอางั้นเลยใช่ไหม
ให้เขากรี๊ดอันนี้เราไม่เตรียมกันเลยนะอ่า
เออเออเออ
ที่ดูอยู่ข้างล่างนะครับแฟนคลับนะครับ
เออเออ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
ถ้าอยากแสดงพลังอันมหาศาลนะครับ
เออ เออ
พวกเราครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเงียบล่ะ
เดี๋ยวมีเอฟเฟกต์ให้
อ๋อมีเอฟเฟกต์ให้นะ
เนี่ยเอฟเฟกต์แบบนี้
พวกเราครับที่อยู่ด้านล่างครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมนับหนึ่งสองสามกรี๊ดขึ้นมาดังๆสุดเสียงเลยนะครับให้หมดได้ยินนะครับพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
เงียบ ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
อ้าว
เดี๋ยว
อันนี้น้องอันนี้น้อง
ข้างล่างไม่ได้ยิน
ครับ ข้างล่างไม่ได้ยินแต่มีเสียงฮัลโหลตอบกลับมาแทน
เอออันนี้น้องที่จะเข้ามาคุยกับคชา
อ๋อตกใจหมดเลย
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
เป็น
ฮะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ฮัลโหล
ชื่ออะไร
โจอี้ค่ะ
โจอี้
โจอี้
โจอี้เป็นแฟนคลับคชาใช่ไหม
ค่ะ
อ้าววันนี้อยู่กับพี่ชาคุยกับพี่ชาสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาคุยดิ
<laughs> โอ้ยเขิน
คุย คุยคุยสิครับ
<laughs> เขินนะ
โจอี้อยู่กรุงเทพปะครับ
อยู่ค่ะ
อยู่กรุงเทพอยู่ตรงไหนของกรุงเทพฮะ
เฮ้ย เอ้ย ไม่ใช่ค่ะอยู่นนท์ค่ะ
อ้าว
อยู่นนท์อยู่นนท์เคย
หลอกผมแล้วว่ะ
มันใกล้ไง
เคยเจอพี่ชาตัวจริงยัง
ยังค่ะ
อยากเจอไหม
อยากค่ะ
อืมก็หาโอกาสไปตามเอานะ
เอ้าโถ่เอ้ยไอเราก็นึกว่าจะมีอะไรพิเศษ
ไม่จะให้ทำไงให้นั่งรถไปหาตรงนี้หรือไงล่ะ
เออ
ไปไม่ได้หรอก
เอ อ
เอาอยากถามอะไรพี่ชา
มีแต่ลายเซ็นพี่คชาค่ะ
อ๋อมีลายเซ็นแล้วเหรอ
ฝากเพื่อนไปเซ็นให้
อ๋อถ้างั้นก็ไม่ต้องเอาละ
เออ
อ่ะก็มีแล้ว
เออใช่
เออเออเอาอยาก
อยากได้อีกอ่ะ
อยากถามอ้าวนี่ไม่รู้จักพอเนี่ยเราอ่ะ <laughs> อยากถามอะไรพี่ชาอยากถามอะไรพี่ชา
คะ
อยากถามอะไรพี่กชาครับ
<laughs> ไม่ไม่ไม่อยากถามอะไรอะ
อยากตอบ
อยากให้พี่คชาทำอัลบั้มที่พี่แจ็คพูดตะเกียกับพี่เต๋าอะค่ะ
อ่
อ่
อืม
า
า
ก็ดีนะ
หน้าหนึ่งเป็นหน้าพี่คชาอีกหน้าหนึ่งเป็นหน้าพี่เต๋า
ครับ ครับ
แล้วเพลงทั้งหมดคือเป็นของผม
อ่า เป็นของคชา
ใช่
<laughs> ก็มีเพลงเต่าด้วยดิ
อ่า
อ๋อ
ไอคิวงงแล้วเนี่ยวันนี้เออ
เออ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 นะฮะ ยังไงอีกอะ
อยากได้เนาะอยากได้อัลบั้มนี้ใช่ไหม
อยากค่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่ทำให้ก่อนเลยห้าร้อยห้าสิบ
น่า
เออเออถ้าซื้อถ้าซื้อกับพี่ห้าร้อยยี่
นะครับ แต่ถ้ามารับด้วยตัวเองพี่สี่ร้อยแปดสิบ
นั่นไงเราไม่ตัดราคากันแล้วเพราะเดี๋ยวเราแบ่งกัน <laughs> นี่ถ้าสมมติได้พี่กชาเป็นแฟนหนึ่งวัน อย่างแรกจะทำอะไรก่อน
ขอเดินจับมือด้วยกัน
อันนี้อย่างแรกนะ
อ่า
อย่างที่สอง
อย่างที่สอง <laughs> อยากกอดพี่เขา
อืม อ่ะอยากกอดพี่เขา อืมอืมดูสักนิ้ว Kacha จะหลุดอยู่แล้ว เออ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 เอารักกันมากอย่างที่สาม
อยากให้พี่ Kacha พาไปเที่ยว
อยากให้มาไปเที่ยวที่ไหน
อ่ะโชคดีนะที่จัดรายการด้วย
เฮ้ยคุยกันก่อนจะไปไหนแล้วมาโตเฮ้ย
จำลองเหตุการณ์จริง
เออเออให้มาไปที่ไหน
เออ ไปเที่ยวไหนฮะ
ไปสวนสนุกค่ะ
สวนสนุก
ไปสวนสนุก
อืม
จะหลอกจะหลอก Kacha เข้าบ้านผีสิง
ใช่
ไปเล่นไวกิ้งกัน
ร้าย ไปเล่นไว
อ่ะได้ อยากฟังเสียงกรี๊ดพี่ Kacha เหรอ
อืม
ค่ะ
อ่าก่อนจะฟังเสียงกรี๊ดพี่ Kacha พี่ขอฟังเสียงกรี๊ดของหนูก่อนได้ป่ะ
<laughs> แม่อยู่บ้าน
สมมติ ไวกิ้งวิ่งแล้วครับมา
ว้าว
มาขึ้นไปจุดสูงสุดแล้ว
เอ้ย
ส่งเสียงหน่อย
อืม
สบายใจ
ดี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 
สบายใจสบายใจ
เสียงหน้าเข้าบ้านผีสิงก่อนนะ
อืม
เออ
สุดท้ายหมดวันแล้วจะแยกกับพี่ Kacha แล้วจะบอกอะไรพี่ Kacha
ขอเบอร์หน่อย
ขอเบอร์หน่อย
โอ้ไอ้นี่กลับไม่ให้จบในวันเดียว
เขาเรียกว่า follow
คือคือคือมีสิทธิ์แล้วแต่ว่าไม่อยากจบไง
follow งาน
อยากสานต่อเอ
ครับผม
อพี่ Kacha ก็เลยให้เบอร์พี่แจ็คไป
โอเค
ใช่
นะครับจบเกมครับผม ก็ไปสานต่อพี่แจ็คไปเอ้าขอบคุณนะ
เออ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้า bye bye จ้า
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
น่ารักเชียร์นะเออ
ฟินไป แล้วเราอ่ะ
แล้วตกลงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอ
ให้
กลับไปเรื่องเก่าก่อน
เออ
นะเป็นบทพิสูจน์นะครับว่า True Music ของเราเนี่ยนะครับสตูดิโอเนี่ยเก็บเสียง
แข็งแรง
เก็บเสียงเก็บเสียง
ทนทาน
แข็งแรง
ใช่ไหม
ทนทาน
หนามากแต่ละชั้นแต่ละชั้น
หนามาก
จริงป่ะ
นะฮะ
อืม
อ่ะได้เวลาแล้ว เราสนุกกันมามากรักกันมามากแล้วคู่นี้เมื่อกี้ก็กอดกันด้วย
ขออนุญาตนะ
ช่วงหน้านะครับจะเจอโชว์สดของ Kacha ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าลืมฮะเดี๋ยวได้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับ
เป้าเดียวเลยนะ
แต่ตอนนี้ ไทยไฟ จากไรเดอร์ Kacha
เป้าเดียวเลยนะอยากหันหลังเป่าหรือหันหน้าเป่ารู้เรื่องเลย
ฮะ
หันหน้าเป่ารู้เรื่องเลยไหม
หน้าเป่า
ทีเดียวเลยมาพี่ถือให้ก่อน
เป่ายิงแล้วก็ฉุบออกนะเออ
โอเคครับ
อย่าเพิ่งออกตอนแรกนะ
โอเค
เป่ายิงฉุบราคาไว้นะ
โอเค
โอเค
ใครชนะมีสิทธิ์หวดหนึ่งที
ได้
พร้อม
พร้อมครับเอายัง
พร้อม
พร้อม
เอากำปั้นขึ้นมา
หนึ่งสอง สาม
เป่ายิง
เป่ายิงชุบ
โอเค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 อ่ะโอเคโอเคอ่ะวอร์มอยู่นะอ่ะพร้อม เป่ายิงชุบ ดูเรื่องแล้วแจ็ค พลาดแล้วนั่งเลย นั่งดิ ทีเดียวด้วยวันนี้คุกเข่า คุกเข่าคุกเข่าหันหน้าหากล้องหันหน้ากล้อง
บ้า
ประชา
ผม
จำสองสามครั้งที่ผ่านมาได้ใช่ไหม
จำได้สิ
สองสามครั้งที่ผ่านมาเรารู้สึกไงบ้างกลับไป
เจ็บเจ็บมาก
ตอนที่เราได้ตีเขาเนี่ยแล้วเรารู้สึกไหมว่าเราเราเกรงใจพี่เขาเกินไป
ไม่
แล้วรอบนี้จะเกรงใจไหม
ก็น่าจะไม่นะเพราะผมเคยเกรงใจมาแล้วผมโดนหนักมากเลยตอนนั้น
อ่าอ่า ไม่เคยโกรธกันอยู่แล้วรายการนี้
ไม่โกรธไม่โกรธ
เต็มเต็มเราพี่น้องกัน Kacha
นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ไม่เอาพี่เดี๋ยวเจ็บไป
เฮ้ยตีหลังไม่เจ็บ
เต็มเต็ม
พร้อมนะฮะ
เราพี่น้องกัน เดี๋ยว
ครับ
พี่ว่าเอาอันใหญ่ดีกว่า
ไม่อันเล็กดีกว่า
อ่า
อเล็กมัน
<laughs> มันแข็งกว่าเยอะ
ละละละ
เออเออเออ
อ่าโอเค
นี่ก็ชาใจดีตีหลังนะเนี่ย
พร้อมนะครับ
ครับ
มีรูปก่อนด้วยโอ้นี่แก้ดวงแก้ดวงตรงนี้ดวงไม่ค่อยดี
เดี๋ยว
อะไร
พี่ว่า Kacha หันอีกด้านดีกว่ามันมองไม่เห็นหน้า Kacha ตอนจะฟาด
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้ Kacha ถนัดซ้าย
ไม่เป็นไรซ้ายขวาผมได้หมด
เออ พร้อม
พร้อมครับ
เดี๋ยว
อะไรเรา
มันไม่เห็นหน้างานกลับไปซ้าย
เดี๋ยวเจอกับมิสเตอร์มิสเตอร์จาก Girls' Gen หลังการฟาดครั้งนี้ครับ
หนึ่งสองสาม
ไม่เจ็บเลยอ่ะ Kacha ไม่เจ็บเลยอ่ะ เบามาก
เย้
เบามาก Kacha เกรงใจ กลับมาครับสยามเด็กเล่นครับแน่นอนได้เวลาโชว์สดๆจาก Kacha แล้ว อ่ะ Kacha พร้อมไหม
พร้อมครับ
เอาเลยครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยววันนี้มีเล่นเกมเจเล่ด้วยนะฮะเตรียมตัวให้ดีเดี๋ยวโทรเข้ามาช่วงหน้านะ
ถูกต้องแล้ว
แต่ตอนนี้ครับแล้วแต่จะคิด Kacha นนทนันท์เย้
เย้
พบเจอเธอที่ไรก็เพลอยิ้มมันออกไป เหมือนจะคุยกับเรามากมายอะไรแบบนั้น นั่งใกล้เธอทำเป็นว่าเราสองคนอยู่ข้างๆกัน เสมอแปลกแต่จริง เมื่อรักใคร ชอบเข้าข้างตัวเองว่าเขาก็คงคิดเหมือนกันเรื่องที่ไม่เกี่ยวกลับเกี่ยวกัน คิดถึงเธอเลยจินตนาการไปไกลนะแค่สายตา ก็ชื่นใจ มองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหวให้ยิ้มเธอแค่ได้ยินได้ฟังเสียงเธอมันช่างคล้ายว่าเธอกำลังบอกรักกันฝันเองเออเองเรื่อยไปเองเรื่อยไป มากมายแล้วแต่จะคิดแล้วแต่จะคิดเพราะใจมันคิดถึงเธอฉันคิดถึงเธอ เพราะใจมันเอาแต่เพ้ เอ้ยชอบตามเธอไปร้านที่เธอชอบไปประจำเหมือนเรามาด้วยกันสองคนอะไรแบบนั้น ใช้ภาพเธอเอาไว้หน้าจอให้เราอยู่คู่คู่กัน เสมอแปลกแต่จริง เมื่อรักใคร ชอบเข้าข้างตัวเองว่าเขาก็คงคิดเหมือนกันเรื่องที่ไม่เกี่ยวกลับเกี่ยวกัน คิดถึงเธอเลยจินตนาการไปไกลนะแค่สายตา ก็ชื่นใจ มองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหวให้ยิ้มเธอแค่ได้ยินได้ฟังเสียงเธอมันช่างคล้ายว่าเธอกำลังบอกรักกันฝันเองเออเองเรื่อยไป มากมายแล้วแต่จะคิดแล้วแต่จะคิดเพราะใจมันคิดถึงเธอ เพราะใจมันเอาแต่เพ้อ ชอบเธอแค่ไหน สุดท้ายก็ยังได้แค่เลียนแบบว่าเรารักกัน เมื่อไรเธอจะรู้ข้างในจิตใจฉันที่คิดไปเองอยู่อย่างนี้ ก็ชื่นใจ มองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหวให้ยิ้มเธอแค่ได้ยิน ได้ฟังเสียงเธอมันช่างคล้ายว่าเธอกำลังบอกรักกันฝันเองเออเองเรื่อยไป มากมายแล้วแต่จะคิด เพราะใจมันคิดถึงเธอ เพราะใจมันเอาแต่เพ้อ เอ้ย Ba-da-ba-ba-ba-ya, ba-da-ba-ya-ya, whoa, whoa. Ba-da-ba-ba-ba, ba-da-ba-ba-ba, whoa, whoa.
สุดยอ
ขอบคุณครับ
น่ารักอ่ะเอ
ด อ่า
อนะฮะอ้าวใครที่ชอบเพลงของคชาก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วด้วย
ใช่แล้วนะครับ
ช่วยท้ายคชาครับฝากผลงานหน่อยซิงเกิลใหม่ซิงเกิลนี้ครับ
ก็ ขอฝากแล้วแต่จะคิดไว้ด้วยแล้วกันฮะเป็นซิงเกิลที่สี่ของคชาแล้วนะครับก็ ดาวน์โหลดกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม นะฮะอยากจะให้ลองฟังเพลงนี้กันก่อนฮะอยากจะให้ลองฟังกันเยอะๆเพราะว่า เพลงนี้ตั้งใจทำมากๆครับ
สุดยอดนะฮะก็ใครเป็นแฟนๆนะครับก็เอาใจเชียร์ใจช่วยส่วนใครที่แหมเพิ่งจะได้ทดลองฟังงานของคชา
ครับ
ลองตามลองเช็คดูนะครับว่าเป็นงานที่ทำจากใจจริงๆนะฮะแล้วก็เพลงก่อนๆหน้านี้ด้วยเป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ตลอดไปอ่า
ฮะ ครับ ใช่ นะครับวันนี้สนุกสนานมากครับขอบคุณคชาที่ให้เกียรติรายการเราในการพรีเมียร์ด้วย
ถูกต้อง ถูกต้อง
ซิงเกิลหน้ามาอีกนะ
มาสิ
อ่าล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 า
ซิงเกิลหน้ามาแข่งกันอีกนะ
คือรายการเราไม่มีเล่นเกมแล้วแต่เราจะจัดให้เฉพาะคชานนทนันท์เท่านั้นเอง
ครับผม
ผมโดนคนเดียวเลยใช่ไหม
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
โดนตรงไหนแล้วเมื่อกี้พี่โดน
อ๋อเหรอ
เอ
เออ
อ
ก็ฝากไว้ไงฝากไว้ครั้งหน้าค่อยมาเอาคืน
อ๋อโอเคครับ
ได้ครับขอบคุณกระช
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณแฟนๆของคชาด้วยนะครับที่ติดตามอยู่นะครับเอาละ
ขอบคุณครับ นะฮะอยู่ด้านล่างของเรานะ
ช่วงหน้าครับเราจะกลับมาพบกันแจกรางวัลและเกมจากเจเล่บิวตี้ครับ
ใช่แล้วครับแต่ตอนนี้ฮะหนึ่งงานจาก ทู พี Southside featuring นพพรชำนิครับ
เพลงนี้ Lots of Love
ไปเล ย